คำเตือน คลิปทุกสั้นเป็นแนวทางสำหรับความชอบในเรื่องจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงโดยจัดทำเป็นผู้ช่องสิบต่างๆหลายหากได้มีเจตนาร้ายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง
อืมสตันพื้นมาโอเคมึงเอาฮิวมา อืม แบบเอาฮิวมาเหรอ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อ่ะคิดเข้า สิบเหรอ อืม
แค่ลูกระเบิดเองจะกลัวอะไรกันฮะ
ตีเร็วถึงปะวะ อ่ะถึงแหละ โอ้ยเหี้ยชีวิต พี่อ๋อขึ้นมาเอาช่วยผมตัวนี้หน่อยนะตัวผมแม่งเคลียร์ส้นแปดมาก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วแล้วชิปกูจะหมดแล้วชิปกูจะหมดแล้ว โอ้โอเค เออผมไม่สตีช้า มาสเตอร์ช้าใช่มันกลัวมันกลัว มันมันกลัวไปนะมันโหดเกินมันแรงเกิน อ่ะลาละ พี่บ้านถอยเลยค่ะไปเอาเรื่องหลังป้อมเลยค่ะ อ่าผมหลบผมผมหลบไปที่นี่ผมหลบแล้วอยู่ <laughs> ผมหลบแล้วอยู่
ศัตรูหายไปแล้ว
ไม่ได้แย่งไม่ได้
ดีมาก
สวย สวย เฮ้ยมันเห็นผมปะมันมาละมันอยู่มันมาละมันมาละมันมาละ อยู่ในพุ่มมันมาละมันมาละ อืม คนเอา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 คน
An enemy has been defeated.
โอ้โหฮายามันยังลำอยู่อีกวะ
Been defeated. Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
An ally has been defeated.
ไอ้ไปนี่
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วยป้อมเลน
An
Dark ของเราถูกโจมตี
เห็นนะโอเคขอเส้นนี้ได้ ไอ้เชียหมึกกูต้องขึ้นใช่ได้มายิงมึงก่อนได้ไหม เฮ้ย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 มายังไงวะ ขอเหอะตัวนี้ขอเหอะขอเหอะ
An enemy has been defeated.
ไม่โดนน้อง เบนแมนเล่นมาสวยให้มันกลับบ้านให้มันกลับบ้านให้มันกลับบ้านเฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยสปานให้สปานให้
You have defeated
โอ้โหยังโดนสะเก็ดข่าวอะมาดิวะ สวย
An enemy has been defeated.
มวยมามวยมามวยมาสวย ไล่จริงปะเนี่ย มันอยากมันยังไม่โดนลุมหรอกเนี่ยมันหลังจากนี้มึงจะโดนลุม จะลุมมึง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เปรต
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อ่า ฟาร์มค่ะไม่เอาไม่ไม่เล่นนะเนี่ยฟาร์ม เอ้ยตามมันมาดิตามมาดิ เดี๋ยวให้ไปซัดมัน เดี๋ยวไปซัดมัน เจชิวพอค่ะอืมเจชิว เดินมาโซนพี่โอเนอะไม่เดินมาโซนพี่โอเพื่อไอ้ปลาชัยมันมาเล่น ไม่รู้มันจะขึ้นมาหาผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตีป้อมศัตรูเลย
An enemy has been defeated.
เนี่ยสปันซ้ำให้ หัวมา ไอ้นี่ไอ้มันมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Been defeated. Ultimate.
อีฮายาไม่ตายอีกแล้ววะ แอคจังวะ
Has been defeated.
ฮายฮายาแถวแดงนะฮายาแถวแถวแดงนะมันวิ่งไปแถวนั้นนะ เอ้าไปงั้นได้ไงวะ ไม่เป็นไรได้อยู่
ช่วยด้วยป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่มาผมมาผมมากับไอ้เมจอยู่ เฮ้ยผมวิ่งไปพี่ไม่ทันว่ะ พิมพ์ถอยเลยโอ้ไม่ทันเสียเอ้ย
Team has destroyed a tower.
ไม่เป็นไรยังชนอยู่เดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันกันเวฟนะกันเวฟนะไม่กันล่างเดี๋ยวเสียเยอะเดี๋ยวเสียกลางอีก เสีย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาเหี้ยเพิ่งจะตอบไลน์ เล่นไม่ได้ที่ฮายาจะเล่นผมไม่เยอะเนี่ย
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ได้วะทิ้งแล้ววะ
Your tower has been destroyed.
ทิ้งนะ
แค่ลูกระเบิด
พี่บอกไหวโมป่ะผมมา ผมมาพี่ไม่มีวิ่งนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปเอาฟ้าผมพามาเอามา
Your tower has been destroyed.
ตีไปตีไปตีไป
Your team has destroyed a tower.
สวย ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้ไม่ต้องไม่ต้องดันไม่ต้องไปดันไป
Ally has been defeated.
ไปเลย ผมรับค่ะเออผมรับหายาอยู่อ่ะ
ของมาส่งแล้วจ้า
อืมอย่าสูงอย่าสูงให้มันให้มันเข้ามาหน่อยหนึ่ง ผมออกไปมันเสี่ยงไม่เป็นไรค่ะมันโดนมันตีอะไปเลย ไป ไปเดินไปเลยค่ะดันทำเนี่ยมวยมันหายเผื่อมันดักต่อยผม
ต้องทำให้ป๊าป๊าภูมิใจ
ไป มามาพี่โอมากลางต้องรับนะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
กลางไม่เป็นกลางแม่งนะยิงแม่นยิงแม่น อืมยิงแม่น ไม่ถึงว่ะฟิกติดอ่ะอุ้ย ไม่เป็นไรกลางมาผมมา เออ ไม่มีไม่ไม่มีอันตีดิมึงไม่มีอันตีดิมึง
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยอาตีผมไปโดนมันอีก ชีวิต โอ้ป้อมก็ตีผมอืม อืมอืม เก็บเลือดเอาดาวเนี่ย
ของมาส่งแล้วจ้า
แค่มวยรอวะ สวย เอาแม่งก่อนเลย จับได้อืมมันไม่ได้มาจับอืมก็จับ ไม่ได้ผมมีตีอยู่ผมเล่นกลางอยู่ ไปแล้วจ้า นี่ดิบอกตีมาเนี่ย ตีไหมล่ะตีไหมล่ะ ถอยมานะลงมาลงมาแดงลงมาแดงลงมาแดง
ได้เวลาเพิ่มพลังทำลายล้าง
ใจเย็นนะใจเย็นนะผมขอรีเลือดก่อนนะจ๊ะรีเลือดก่อนนะจ๊ะ มาผมมาวะล่ามีใครมาผมคนนี้ไหม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคสวย
ต้องทำให้ป๊าป๊าภูมิใจ
มาก่อนมาก่อนมา เอ๊ะผมออกตากับพี่เอ็มดีกว่า ได้ละ
Your team has destroyed a tower.
มามัน เดียเดียเดียเด้งอยู่เนี่ย นี่ มันก็เดี๋ยวยกกูแล้วกันมันก็เดี๋ยวยกกูแล้วกัน เจ็บเยอะนะเจ็บเยอะเพื่อนเจ็บเยอะนะ
Enemy dominating.
เพื่อนเราเจ็บเยอะเพื่อนเราเจ็บเยอะเพื่อนเราเจ็บเยอะอ๋อเฮียตัดฟ้าในกู
Destroyed a tower.
ทะยานฟ้า
เนี่ยตัดฟ้ามาละ
Your tower has been destroyed.
อืมอืมปองไปแล้วผมยิงอันติ ผมยิงอันติเลย ไอ้เปรต
แค่ลูกระเบิดเองจะกลัวอะไรกันฮะ
มันน่าจะเอามาก่อนสวนวะ โหใครยาแม่งเก่งว่ะ โหอ่อน เดี๋ยวนะรับตาแป๊บนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปค่อยไป
รวมตัว
สวย สวยชิบมีไอ้เบ้บ้านนึงชิบหาย สวย นี่ยิงให้ยิงให้ยิงให้
Ally has been defeated. An enemy has
ยิงอยู่ยังยิงอยู่ยังยิงอยู่
down.
จะตันด้วยอย่าตันด้วย
Been defeated. Double kill.
ไม่เก็บไข่ดังนั้นนะกู เนี่ยตามมาอยู่นี่ไง
Ultimate.
ตามอยู่นี่ไง ตามมาอยู่นี่ไง
An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เดี๋ยวผมฝืนกล้ามาเมื่อ
Your team has destroyed a tower.
สวยมาแล้วจ้า
แค่ลูกระเบิดเองจะกลัวอะไรกันฮึ
และผมพีเท่านั้นอะไม่เคยเล่นหรอก นี่ไง มาดิรู้จักบับดาร์กปะ
An enemy has been defeated.
รู้จักบับดาร์กปะรู้จักบับดาร์กไหมน้อง
An ally has been defeated.
สไลด์อย่างเงี้ยรู้จักไหมน้องรู้จักไหมน้องรู้จักไหมรู้จักยังรู้จักยังรู้จักยัง รู้จักยังบับดาร์กรู้จักยังรู้จักยัง อืมรู้จักยังเนาะรู้จักยังอ่าไม่ไม่จบไม่จบเหรอ ไม่จบเหรอ อืมนี่ไงดันกลางมาให้ด้วยดันกลางมาให้ด้วยไง ใส่อย่างนี้เลยใส่อย่างนี้เลย ใส่อย่างนี้เลย ไปแล้วกูขอบคุณมากที่ล้างให้ขอบคุณมากที่ล้างให้ขอบคุณมากที่ล้างให้ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้วอุ้ยแรงที่ไหนกูเบาหรือมันแรงวะ ฟาร์มก่อนนะ ป่าใครไม่รู้ฟาร์มก่อน รีเลือดก่อน มาแล้วค่ะ ไอ้น้อง ไปดีได้สิคะผมแรงขนาดนี้ คุณแรงจริงปะเนี่ย คุณแรงจริงปะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเพื่อนปลอบใจ พีเอ็มผมมานะ
Your team has destroyed a tower.
อืมมันมีใครดันอยู่ไม่รู้ ซ้อนพีเอ็มอยู่ มันดันข้างล่างไว้แป๊บนึงอ่ะ ซ้อนพีเอ็มอยู่ ยิงให้ด้วยยิงให้ด้วยยิงให้ด้วย ยิงด้วยยิงแรงด้วย
ภูมิใจ
นี่
ขอเสียงหน่อย
เนี่ยดาร์กได้เนี่ย ส่งมากลับนะส่งมากลับนะไม่ได้เอานะส่งมันกลับไปเฉยนะ โซนหลังเลยจ้ะสวยสวย สวยสวย
รวมตัว
ไม่ทันดิติดบาร์เป็นนี้พี่ออถอยมาพี่ออถอยมาพี่ออถอยมาผมตีให้พี่ออถอยมาเขาไปอันติพันดินนะ โอ้ไม่รักจะเฮียละเอาคนเลย
Onslaught. An enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated.
เก็บน้อยไม่รู้มันเกิดไหม
An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่รู้มานานหมดผมไม่รู้ไปแล้ว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เหม็มเหม็มเหม็ม เหม็ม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 เลย
Victory!
เอาเจ้านี่ออกมาเล่นดีกว่า
ไม่ได้ผมทิ้งใครมันไม่ได้จริงๆเป็นยังไงเป็นยังไงโรบอทดีไหมผมว่ามันแบบเด็กๆอ่ะ แต่เล่นได้อยู่นะ พอเล่นได้อยู่สนุกอยู่สนุกอยู่จริงๆเด็กๆเล่นนั่นน่ะสนุกอยู่ ไม่รู้ผมผมเมมอะผมเมมไง ผมก็เมมไง ผมก็เมมไงเนี่ยแสนแปดเนี่ย แสนแปดเนี่ย รอบอีแสนแปดเนี่ยรอบอีแสนแปด เนี่ยอ่ะยับ